ศาสตราจารย์เชี่ยวชาญพิเศษ นายแพทย์บรรณกิจ โลจนาภิวัฒน์ คณบดีคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ร่วมพิธีสวดพระอภิธรรม และบำเพ็ญบุญกุศลศพ คุณถนอมศรี เกษมสันต์ ณ อยุธยา ภรรยา ศาสตราจารย์เกียรติคุณ นายแพทย์หม่อมราชวงศ์ธัญโสภาค เกษมสันต์ ณ อยุธยา อดีตหัวหน้าภาควิชาเวชศาสตร์ ครอบครัวและมารดา หม่อมหลวงวันวิวัฒน์ เกียรติสาร อดีตหัวหน้างานโสตทัศนศึกษา คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ วัดปราสาท อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่